เคยเจอไหมกราฟที่ดูเหมือนจะไม่มีแรงแต่จู่ๆก็พุ่งแบบไม่ทันตั้งตัว นี่คือเทคนิค Stealth Breakout ที่เจ้ามือใช้ค่ะ Stealth Breakout นะคะก็คือจะเป็นการ breakout ที่เกิดขึ้นอย่างช้าๆและไม่รุนแรง เพราะว่าเจ้ามือไม่อยากให้เรารู้นั่นเองว่า ตอนนี้ฉันกำลังจะ breakout แล้วนะ คราวนี้นะคะทุกคนชมจะพามาดูกราฟตัวอย่างเนาะว่าพฤติกรรมของราคาเนี่ยเป็นยังไงบ้าง จากที่ราคาปกตินะคะที่มันเป็นเทรนขาลงอยู่แล้วนะคะทุกคนแบบนี้แล้วมาดูจังหวะที่ราคาเริ่มไหลกันเลยทุกคน คือจังหวะเนี้ยจะเป็นที่ราคาเนี่ยเริ่มไหลลงมาแล้วคือเริ่มไหลลงมาเรื่อยๆ จนจุดหนึ่งที่มันกำลังมีการปิด demand อยู่นั่นเองอ่ะซึ่งตรงนี้นะคะทุกคนถ้ามองย้อนกลับไปด้านซ้ายมือเนาะมันก็จะมี demand ที่รองรับอยู่ที่ราคาเนี่ยไม่สามารถผ่านมาก่อน แต่พอราคากลับมาอีกรอบหนึ่งทุกคนชมอยากให้ทุกคนนะคะ ลองสังเกตแท่งเทียนแถวนี้มาก ถ้าสมมุติว่าเรามองดูตาเปล่าๆเนี่ยเราจะไม่รู้เลยว่าราคาเนี่ยจะมีการทุบลงขนาดนี้นะคะ เนื่องจาก volume นะคะที่น้อยมากๆ ถ้าสมมติว่าเรากลับไปดูที่ เอ็ม สิบห้า เนาะทุกคน จะเห็นเลยว่าแท่งเทียนในชุดนี้เนี่ยเราจะไม่รู้ว่าราคาจะเบรกลงไป อีกอย่างอาจจะคิดว่าเฮ้ย demand ตรงเนี้ยอาจจะรับอยู่ไหม เพราะว่าเกิดการทำ volume buy ขึ้นมาแบบนี้นั่นเอง ในชุดนี้เห็นไหมว่า volume ต่ำมากๆ ราคาเกิดอะไรเกิดขึ้นคะ ราคาก็มีการทุบลงไปทันที แบบที่ไม่มีใครตั้งตัวทันนั่นเอง ซึ่งมันมีอีกเทคนิคนึงนะคะ ที่ชมจะเอาไว้ใช้ดูเนี่ย ให้ทุกคนสังเกตตรง อี เอ็ม เอ เลยนะคะ ตอนที่ราคาเด้งขึ้นไปเนี่ย เห็นไหมว่าราคามีการชน อี เอ็ม เอ ยี่สิบเอ็ด แล้วก็ราคาก็ไม่ผ่าน อ่ะ นิ่งนิดนึงปุ๊บ แล้วทุบลงทันที อี เอ็ม เอ ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่จะเป็นตัวบอกทุกคนได้เหมือนกันว่าตอนนี้ราคามันจะไม่สามารถผ่านขึ้นไปได้นะ การ stealth breakout นะคะ ทุกคนมันจะชอบเกิดขึ้นในช่วงของการมี demand supply ประคองอยู่ ถ้าสมมุติว่าจะทะลุลงนะคะทุกคน มันก็เหมือนเป็นการสร้าง base การสร้าง base ตรงนี้เนี่ยมันเป็นการสร้าง base ที่อยู่ตรง demand พอดี การ stealth breakout เนี่ยมันก็จะเป็นพฤติกรรมที่จะค่อยๆ ทะลุทะลุ demand ตรงนี้แล้วกระชากลงไปด้วยแท่ง imbalance ที่เกิดขึ้นนะคะ อันนี้นั่นแหละค่ะก็คือจะเป็นพฤติกรรมที่รายใหญ่ชอบใช้กัน บอกเลยว่า player นะคะ หลายคนตามไม่ทันแน่นอน ส่วน detail ของการใช้ อี เอ็ม เอ นะคะ ใครที่ยังไม่เข้าใจถึงพฤติกรรม เดี๋ยวชมจะเอาคลิปขึ้นให้เลย ไหนมีอะไรอีกบ้างที่ทุกคนอยากเรียนรู้นะคะ เกี่ยวกับการเทรดสามารถคอมเมนต์มาได้เลย แล้วเดี๋ยวชมจะมาเล่าให้ฟัง อย่าลืมกดติดตามชมไว้นะคะ สุดท้ายนี้ไม่โลภก็รวยได้ค่ะ